มูลนิธิโพชฌงค์ ฝึกพลังจากภายในใจมันได้ก็ไปต่อได้ เปปัญญา เปความรู้ Pay it forward อาต่ายสายเปย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะก็ปกติเนี่ยเรียกว่าอาจารย์วรภัทรใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้หนูขออนุญาตเรียกว่าอาต่ายนะคะ
อ่าโอเคเป็นคุณอาละ
ใช่ค่ะก็วันนี้มานั่งพูดคุยกับอาต่ายค่ะก็แบบขอแบบ ตั้งคำถามแบบสบายๆนะคะคือหนูก็เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ด้วยอยากที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม
อยากมีคำถามอันนี้เลยหนูว่ามีคนสงสัยเยอะมากพระพุทธเจ้ามีจริงไหมคะอาต่าย
อ่าอันนี้เป็นคำถามดีนะ มีมีคนถามแบบนี้เยอะพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า มันก็ตอบได้ ได้หลายแบบนะ ถ้าตอบในเชิงประวัติศาสตร์ก็มีการขุดค้นพบกันที่ประเทศอินเดีย เจอหลักฐานอะไรกันมากมายใช่ไหมในแง่ที่พระพุทธเจ้ามีความเป็นมนุษย์ นะฮะเขาก็ขุดค้นพบกันขึ้นมาแต่อาจารย์ก็เชื่อว่าหลายคนก็ยังสงสัยว่า สิ่งที่เขียนในพระไตรปิฎกว่าพระพุทธเจ้าทำนู่นทำนี่มหัศจรรย์ใช่ไหมเดินประสูติมาแล้วก็ดอกบัวเจ็ดเก้าหรืออะไรประมาณเนี้ย มันมันเป็นอะไรที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ ก็หลายคนก็เลยสงสัยว่าพระเจ้าทำงั้นได้จริงหรือเปล่าหรือมีจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
อ่าโอเค ก็ ถ้า ถามอาจารย์นะพระเจ้าเคยพูดไว้ว่าเวลาสมมติหนูเนี่ย หนูโดนธนูปักอกปั้งสิ่งแรกที่ควรทำคืออะไร
หนูน่าจะเอาออกค่ะ
ใช่ไม่หนูไม่ถามล่ะว่าใครยิงยิงมาจากไหน ใช่ไหม นั่นคือเราให้เราไปให้ความสำคัญกับ ใครพูด แต่เราลืมให้ความสำคัญกับสาระที่พูดว่ามันเอามามีประโยชน์หรือเปล่าไงเอามาใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า อย่างอาต่ายเองเนี่ย ไม่เคยถามเลยพระเจ้ามีจริงไม่จริงนะแต่พอไปอ่านบทความ ที่เป็นธรรมะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอาไปทดลองใช้ทันทีภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าเอาทำไปลง sandbox เห็นไหม ก็ไม่ได้บอกว่าเชื่อ ก็ เราก็ลองทำดูเหมือนที่เราอยู่ เห็นที่เขาโพสต์ใน TikTok ใน Facebook อ่ะหนูเห็นครั้งแรกอ่ะเห็นไหมให้สอนวิธีอย่างงู้นวิธีอย่างเงี้ย หนูเคยเคยเช็คไหมว่าใครพูด
ไม่ค่ะแล้วก็ไปทำไปทำตามเชื่อแล้วด้วยบางครั้ง
เออนั่นน่ะสิที่อย่างเงี้ยดันเชื่อ โอเคยังแล้วพอมาตอนเนี้ยก็ได้มาถามว่า คนนั้นพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าอ่านะเข้าใจไหมคอนเซปต์เดียวกันนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดอาจารย์ถามว่า เฮ้ย โทษนะ ลิปสติกหนูสวยมากเลยเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าใครเป็นคนแรกที่ทำลิปสติกที่ปากแสนสวยของเธอ
ไม่รู้เลยค่ะอาต่ายรู้ไหมคะ
ต่ายก็ไม่รู้ แต่ก็ยังสงสัยว่าแล้วทำไมเธอใช้ลิปสติกล่ะ
เออก็จริงค่ะหนูแค่เห็นมันสีสวยหนูก็ใช้ค่ะ
จริงๆอ่ะลิปสติกเนี่ยนะถ้าค้นกันไปกันมาเนี่ยมันเริ่มจากสมัยซูเมเรียน แล้วก็มาสมัยอียิปต์เขาว่ากันว่า พระนางคลีโอพัตราเนี่ย
อ๋อ
อ่าใช้ลิปสติก คนจีนก็ใช้
อืม
แต่แต่ที่เป็นแท่งๆกันเนี่ย ครั้งแรกเลยอ่ะคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่
โอ้นานมาก
โอ้ยเกือบสองร้อยปีแล้วนะ โดยคนฝรั่งเศส มิสเตอร์กัวแรง
อ่าใครคะเนี่ย
เห็นไหม
<laughs>
ทำไมไม่ถามว่ากัวแรงมีจริงไหม ใช่ไหม
อืม
แล้วก็คุณเมสันชาวอเมริกัน จากจากเดิมที่กัวแรงเขาเอาเอาดีบุกอ่ะเหมือนฟอยล์อ่ะห่อแท่งแดงๆแล้วทาปากใช่ไหมเมสันก็ทำแบบบิดและหมุนได้ เขาจดเขาจดลิขสิทธิ์ปีหนึ่งเก้าสองสาม
อืมค่ะ
ปีนี้อะไรละสองศูนย์
สองห้าแล้วค่ะ
จะครบรอบเอ้ยเลยร้อยปีแล้ว
โอ้โหนานมาก
เออคำถามคือเมสันหน้าตายังไง
ไม่ทราบเลยค่ะ
ถ้ามันเถอะเราใช้ลิปสติกของเราไปเถอะ
จริงค่ะ
แล้วรู้ไหมลิปสติกทำจากไหน
ไม่รู้เลยค่ะ
ลิปสติกยี่ห้อดังๆทั่วโลกนะ ถ้าผมไม่ผิดนะ ทำอยู่ประเทศไทยนี่แหละ
โอ้จริงเหรอคะอาจารย์นี่ความรู้
คนไทยเก่งมาก
อืม
คนไทยเก่งมาก เรามีทีเด็ด เราเป็น โอ อี เอ็ม ให้ลิปสติกยี่ห้อดัง ๆ อ่ะ
อืม
ใช้ทั่วโลกเลย
อ๋อแล้วอย่างนี้ที่หนูไปซื้อมาจากต่างประเทศก็คือส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากคนไทยเหรอคะเนี่ย
เออ
ที่เป็นคนคิด โอ้ความรู้ใหม่มากเลย
เราทำให้ไงแล้วก็ติดติดยี่ห้อ
อ๋อ
ติดยี่ห้อฝรั่งแล้วก็ราคาแพงๆอะไรเงี้ย
อืม
เป็นไงอาต่ายอธิบายเรื่องลิปสติกเพื่อจะบอกเธอว่าตกลงจำเป็นไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
ใช้ไปเลยดีกว่าไหม
จริงค่ะ
เออแล้ววันหลังว่างๆ กินอิ่มไม่มีอะไรทำ <laughs> ค่อยไปนั่งดูว่าใครเป็นคนคิด
อืม
นั่นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทรงสอนอะไรเนี่ย และเอาไปทำอ่ะสำคัญกว่า ที่ไปถามพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า ทีนี้หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่ตัวอาต่ายเองเนี่ย พอพอเอานำไปใช้เนี่ย มันก็ happy ขึ้น มันมีความสุขขึ้น เอาคำสอนพุทธเจ้าไปใช้แล้วประสบความสำเร็จมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอิทธิบาทสี่ใช่ไหมหรืออปริหานิยธรรมอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะฟังเป็นบาลี แต่เราก็แปลเป็นไทยได้นี่นา ประเด็นไม่ได้อยู่ที่บาลีหรือไทยประเด็นอยู่ที่เอาไปใช้ยังไง พอพอเอาไปใช้แล้วประสบความสำเร็จพุทธเจ้าจะมีจริงหรือเปล่าก็เริ่มเริ่มพิจารณาแล้ว น่าจะมีจริงละ ซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นแล้วไงประเด็นคือลิปสติกมันสวยงามอ่ะ
อืม อืม
เรายังไม่แคร์เลยว่ากัวแรงคิดหรือเมสันเป็นคนประดิษฐ์เราก็เฉยๆอ่ะ
ก็จริงค่ะเพราะว่าแบบพอเราได้ทดลองแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อมันก็ดีจริงดีกับเราจริงๆอะค่ะ
ถูกต้อง
แล้วถ้าอย่างนี้หนูขอถามอาต่ายได้ไหมคะว่าแบบอะไรคำสอนไหนของพระพุทธเจ้าคะที่แบบที่หนูน่าจะเอามาปรับใช้ได้ค่ะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ยุคเนี้ยก็คือจะมีความวุ่นวายมากๆเลยคือ
อืม
เออหนูก็ไม่รู้ว่าเชื่อไหนได้แบบว่ามันมันดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ตอบยากนะ มันต้องไปเจอครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยแล้วเพราะว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า tailor-made อ่ะ
อืม
ใช่ไหมคนนี้ทุกเรื่องนี้อาจจะใช้ธรรมะข้อนี้
อ๋อ
มันมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าบารมีธรรมแต่ละคน มันไม่เหมือนกันไง บางคนทำทานไม่เป็นก็ทุกข์อยู่นั่นอ่ะ
อ่า
บางคนก็ทำทานแบบ จ่ายแต่ตังค์อย่างเดียว <laughs> ไอ้จะทำทานแบบหวังผลเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือบางคนก็ เครียดคาดหวังเยอะๆเพราะไม่รู้จักเรื่องตัณหาคืออะไรตัณหาสามคืออะไร
อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยที่อาต่ายสอนอยู่ประจำเลยก็คือ คนจบวิศวะหรือคนจบทางสายเทคโนโลยีเนี่ย หาใจตัวเองไม่เจออ่ะ ใช้แต่สมองอ่ะคิดทั้งวันเลยว่าพอคิดทั้งวันหาใจไม่เจอมันดับทุกข์ไม่ได้เพราะมันต้องไปดับทุกข์ที่ใจวันนั้นเอาสมอง
อืม
ไปดับทุกข์ที่ใจก็ก็ไม่สำเร็จ
อืม จริงด้วยค่ะอืม แล้วทีนี้พอกลับไปที่เรื่องการตั้งคำถามใช่ไหมคะที่เห็นเมื่อกี้นี้อาต่ายบอกว่ามันไม่ได้สำคัญที่ว่าเราจะตั้งคำถามว่าพุทธเจ้ามีจริงไหมแต่มันคือควรดูว่า
อ่าฮะ
และที่สอนมาไปใช้แล้วมัน
ใช่เก่งมาก
ดีจริงๆหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้งั้นคนถามเนี่ยมันก็จะสื่อถึงนิสัยได้ด้วยไหมคะเรื่องนี้
ใช่ โอ้โหดูพูดดีมากเลย เวลาเวลาเราถามใครหรือคอมเมนต์ใครนะ
ค่ะ
มันก็ส่อภูมิปัญญาของผู้ถาม
อืม
ว่าต่ำหรือสูงเนี่ยมันเห็นชัดเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม นั้นการการฝึกนะในฐานะที่อายุมากกว่าเนี่ยแนะนำเธอฝึกตั้งคำถามสำคัญกว่าตอบนะ เพราะตอบเดี๋ยวนี้มันมีเนี่ยมี
อืม
Chat จี พี ที ตอบได้
อ่า
แต่การตั้งคำถามสำคัญที่สุดเลย เคยใช้เคยใช้พวก เอ ไอ เอ ไอ ไหม
ค่ะเคยค่ะ
ความยากมันอยู่ที่อะไรฮะตั้งคำถามใช่ไหม
อ่าจริงค่ะ
ก็เรียกว่า prompt อะ prompt engineer
อืม
ส่วนคำตอบเนี่ย มันก็ค้นกันได้อะสมัยเนี้ย
อืม
อย่างไรก็ตาม สมมติว่ามีมี หนูบอกว่ามี คนบางคนบอกว่า พระพุทธเจ้ามีจริงเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่ะหนูอ่านออกก็ยังว่าคนถามเป็นคนแบบไหนอ่ะอ่านนิสัยเขาขาดได้เลย
อืมยังไงบ้างคะอาต่าย
ก็แสดงว่าไงอ่าเราออกมาเขาเป็นคนยังไงพุทธเจ้ามีจริงเหรอ
อืมหนูว่าเขายังไม่ได้ลงมือทำหรือยังไม่ได้ลองดูเลยไหมคะเขาตัดสินแล้ว
เก่งมาก
อืม
ใช้ได้ใช้ได้โอเคไหม
ค่ะ
คือคืออาจารย์ก็อยากจะบอกถ้ามีผู้ใหญ่หลงเข้ามาดูรายการเราเนี่ย บอกได้เลยว่าอย่าไปเหมารวมว่าเด็ก Gen Z หรือเด็ก Gen Z มันจะเป็นแบบนู้นแบบนี้ มันก็เหมือนทุกเจนแหละฮะ เด็กฉลาดก็มีเด็กขี้เกียจก็มีเด็กขยันก็มีเด็กกตัญญูก็มี
อืม
ในขณะเดียวกัน Gen R เนี่ยนะ Gen R
Gen R
เออ Gen R เนี่ยนะ ถามว่า Gen R มีนิสัยแย่ๆไหมเหมือน Gen Gen Z นะคิดว่ามีไหม
ก็มีค่ะ
ก็มีไม่ไม่รับผิดชอบก็มี ถูกว่าเหมือนกันแหละอย่าไปเหมา คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องเจนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของนักการตลาดเขามันให้มันทำให้เขาง่ายไง
อืม
แต่เราไม่จำเป็นว่าต้องไหลไปตามเครื่องมือเขานี่หว่า
อืม จริงค่ะ
ใช่ไหม แล้วถามว่าไอ้คนคิดเรื่อง Gen Y Gen Z อะไรพวกเนี้ย มันชื่ออะไรวะ
เออเดี๋ยวไม่เคยรู้เลยค่ะ
อ่ะเห็นนะทีเงี้ยไม่ถามเห็นยัง <laughs> เพราะมันไม่สำคัญใช่ไหม
จริงค่ะ
ที่ไอ้ไอ้คำถามของคนที่มาถามว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าหรือบางทีมาถามอาจารย์นะนิพพานมีจริงหรือเปล่า
อ๋ออาจารย์แล้วมีจริงไหมคะ
ไอ้เนี่ยมันก็เหมือนคำตอบก็เหมือนเดิมว่า
อืม
มีไม่มีไม่สำคัญหรอกนะวันนี้ธนูมันปักอกอะ เอาออกซะ
อืม
พระยสกุลบุตรเนี่ย ในพรรษาแรกที่พระเจ้าตรัสรู้พระยสะเนี่ยทุกข์มากเลยนะและพระยสะนี่เป็นตัวแทนของวัยรุ่นบรรลุธรรม
อืม
อ่ะเป็นลูกเศรษฐี
โอ้
<coughs> เป็นไฮโซ <coughs> ไฮโซแล้วก็ทุกข์มากนะ <coughs> ก็เดินไปเดินมาแล้วก็ วุ่นวายว่ะเครียดว่ะอย่างเงี้ย <coughs> แล้วไปเจอพระเจ้า
อืม
พระเจ้าก็เลือกคำสอนประเภทง่ายๆเลย สอนให้ฟังเลยว่าทุกข์อยู่ที่ไหนใช่ไหมความวุ่นวายอยู่ที่ไหน
อืม
สุดท้ายก็พระยสะฟังแล้วก็ ลงมือทำในใจเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
นี่ แล้วในคนที่ถามว่า <coughs> พระพุทธเจ้ามีจริงไหมอะไรประมาณเนี้ย สังเกตคนพวกเนี้ย มันจะหัวโตๆแล้วก็มือไม้วุ่นวายเขาเรียกว่าไอ้พวกคิดมากฟุ้งซ่าน
อืม อา
ไอ้พวกเนี้ย่มันถามทั้งวันมันไปวัดไหนมันก็ถามพระแล้วสุดท้ายออกจากวัดมามันก็ไม่ปฏิบัติอะไรแล้วมันก็หาหลวงปู่หลวงพ่อเป็นเหยื่อมันเป็นเหยื่อของมัน
อืม อ่า
แล้วมันก็ถามถามถามแล้วมันก็ไม่ฝึก
อืม
แล้วมันก็ทำให้คนอื่นป่วนไปหมด
อ่า
เห็นป่ะ
จริงค่ะ
แต่เด็ก Gen Z ที่มันฉลาด ซึ่งมีเยอะด้วยนะ เฮ้ยเด็ก Gen Z ในประเทศไทยไม่ได้โง่นะ <laughs> ใครใครเป็นผู้ใหญ่หลงมาไปมองนั้นเด็ก Gen Z น่ารักน่ารักมีเยอะ อย่างเงี้ยนั่งอยู่ตรงนี้ก็คนน่ะแถวนี้ก็ใช้ได้ทั้งหลายคนเนี่ยนั่งหน้าๆเนี่ย
เต็มเลยค่ะเพื่อน
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำถามของเขาเป็นคำถามแบบพวกคิดมากอ่ะ
อืมอืม
คือ ปฏิบัติธรรมนะมันไม่ใช่อ่านหนังสือไปสอบนะ
อืม
อ่ะสมมติหนูท่องพระไตรปิฎกได้หมดน่ะหนูว่าหนูจะพ้นทุกข์ไหม
ถ้าท่องได้อย่างเดียวเหรอคะ
อืม
หนูว่าไม่น่าค่ะ
เออก็ไม่น่าไง
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาอ่าน อ่านพระไตรปิฎกแค่บทเดียวแล้วเขาไปฝึกตามนั้นเลยอ่ะ เขาก็พ้นทุกข์ได้นะ
อืม
หนูเคยเล่นกีฬาอะไรบ้าง
อืมว่ายน้ำค่ะ
อ่ะโอ้โหว่ายน้ำนี่ชัดมากเลย สมมติสมมติจากคนว่ายน้ำไม่เป็นนะ หนูจะเอาหนังสือให้เขาอ่านวิธีว่ายน้ำหรือหนูจะพาเขาไปว่ายน้ำ
หนูพาเขาไปว่ายน้ำดีกว่า
ธรรมะมันก็คือว่ายน้ำอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อุ๊ยมันดูลึกซึ้งนะคะอาต่ายแต่ว่าพอฟังได้ยินอย่างนี้แล้ว มันชัดเจนมากเลยอะค่ะ
ก็ฝึก ฝึกแล้วก็มีโค้ชอ่ะแล้วตอนว่ายน้ำเนี่ยมันอัตหิอัตโนนาโถ
อืม
เธอลงไปยกมือไหว้แขนอะไรกับเขาได้ไหมในฐานะโค้ชอ่ะ
อืม
คนเป็นแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นแล้ว
แล้วจะไปสอนคนที่ไม่เป็นอ่ะเธอจะไปจับมือเขาไหว้ไหม
หนูน่าจะต้องช่วยเขา
ในช่วงต้น
ใช่ใช่ช่วงแรกๆ
ในช่วงแรกๆแล้วสักพักเธอทำไง
หนูก็ปล่อยให้
ก็ต้องปล่อยเขาไป
ใช่
นี่ไงคือเขาต้องเขาต้องว่ายข้ามฝั่งได้ด้วยตัวเอง
อ่า
ใช่ไหม
อืม
เธอไม่สามารถที่จะไปประคองเขาว่ายโอ้โหฝั่งยาวเป็นกิโลเมตรเงี้ย
ก็จริง
ตายคู่ครับ
จริงค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยการตั้งคำถามก็เป็นสิ่งที่ดี ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าถามไม่ดี แต่เผอิญ เรื่องทางพุทธศาสนามันเป็นคล้ายๆกีฬามันต้องฝึกมันต้องทำมันต้องฝึกแล้วพอทำมากๆคำถามจะฉลาดขึ้น
อืม
จริงๆอ่ะตอนหนูเรียนว่ายน้ำครั้งแรกอ่ะ กับตอนที่หนูว่ายน้ำเป็นแล้วอ่ะคำถามที่มีต่อการว่ายน้ำต่างกันไหม
ต่างมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาใครถามทางธรรมะเนี่ยหลวงปู่หลวงพ่อท่านก็ใจดีนะแค่คำถามที่ถามก็รู้แล้วไอ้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 คนเนี้ย
อืม
ฝึกมานิดเดียวแล้วพูดมากหรือคนเนี้ยฝึกมาเยอะ
อืม
ง่ายๆเลย
อืมเอาจริงแค่การตั้งคำถามนี่มันทำให้ ดูคนออกได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่นั่นต้องระวังเวลาไปตั้งคำถามต้อง แต่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าเลยเธอหรอก
ขอบคุณค่ะ อืมอาอาต่ายคะถ้างั้นเมื่อกี้เนี่ยเห็นอาต่ายเล่าถึงเรื่องพยาศาสตร์ค่ะที่บอกว่าไปเจอพุทธเจ้าแต่ขนาดว่าเป็นเศรษฐีอ่ะท่านยังมีความทุกข์เลยอะค่ะ
อืม
แปลว่าคือไม่ว่ายังไงเป็นเป็นใครเป็นมนุษย์ ก็ต้องมีถูกไหมครับถึงแม้ว่าเราจะรวยจะจนหมายถึงว่าทุกคนจะมีความทุกข์ใช่ไหมคะ
ใช่ ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ก็จะมีมีทุกข์ เพราะเราแยกความคิดกับจิตใจไม่ได้
อืม
เนี่ย thinking กับ feeling พอมันแยกไม่ได้รวยแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะตายไปมันก็ไม่ได้อะไร
อืม
อาจารย์อยู่กับเศรษฐีแสนล้านหลายคนนะ
ค่ะ
ก็เป็นทุกข์ อยู่กับคนจน ก็ทุกข์เช่นกัน
ทุกข์เหมือนกัน ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกไหมครับ
ต้องฝึกค่ะ
ฝึกเยอะๆ และคำถามจะเปลี่ยนไป
อืม ชัดเจนมากเลยค่ะอาต่าย
เย้ ให้กำลังใจ Gen Z ทุกคนนะครับ เด็กรุ่นใหม่สู้ๆ
เย้
เปย์ปัญญา เปย์ความรู้ Pay it forward อาต่ายสายเปย์ มูลนิธิโพชฌงค์ ฝึกพลังจากภายในใจมันได้ก็ไปต่อได้